UMI Group ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายกระเบื้องชั้นนำภายใต้แบรนด์ ดูราเกรส และ เซอร์เกรส เราดำเนินธุรกิจด้วยวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน เติบโตอย่างยั่งยืน ควบคู่ E S G โดยตั้งเป้าหมาย Net Zero Emission ภายในปี สองพันหกสิบห้า เป้าหมายระยะสั้นคือ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบ และเป็นองค์กร Carbon Neutral ให้ได้ภายในปี สองพันห้าสิบ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เราลด จี เอช จี ได้แล้วถึง สิบสี่จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เกินกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ เรานำแนวคิด Circular Economy มาใช้ในกระบวนการผลิต เช่น การนำน้ำเสียกลับมาใช้ใหม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และทำการติดตั้ง Solar Rooftop เพื่อนำไฟฟ้าที่ได้มาใช้งานในโรงงาน เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงานอย่างยั่งยืน และกระเบื้อง Living Green ของเราใช้วัตถุดิบรีไซเคิลถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกแบบโดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมตามหลัก สาม อาร์ Reduce Reuse Recycle โรงงานของเราได้รับการรับรอง Green Industry ในระดับ สี่ พร้อมมาตรฐานการผลิตระดับสากล ทั้ง ไอ เอส โอ มอก และ เอ็ม ไอ ที ในมิติทางสังคม เราดูแลพนักงานอย่างเป็นธรรม สนับสนุนการเรียนรู้ผ่าน e-learning และความปลอดภัยในที่ทำงาน เราสานต่อโครงการ ดูราเกรส เราช่วยกัน ส่งมอบกระเบื้องให้ชุมชนและพื้นที่ขาดแคลน พร้อมพัฒนานวัตกรรม Healthy Tiles เพื่อคุณภาพชีวิตของผู้ใช้งาน ด้านธรรมาภิบาล เราปฏิบัติตามกฎหมายและต่อต้านคอร์รัปชันอย่างชัดเจน เพราะ E S G ไม่ใช่แค่แนวคิด แต่คือหัวใจของการดำเนินธุรกิจของเรา